คุณมากๆค่ะ และช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมี Facebook Instagram TikTok ชื่อชีวาพร อักษรรัตน์นะคะ เอ่อสาสามารถเข้ามา follow เป็นเพื่อนกันได้นะคะ เพื่อนยังไม่เต็มค่ะ วันนี้ก็มาพูดเรื่องโปรโมชั่นชุด คลีนอัพ นะคะ ถัดไป ไฟเบอร์กับระบบทางเดินอาหารของเรานะคะ มาทำความรู้จักกับไฟเบอร์ powder ของนิวซีไลท์กันนะคะ ว่ามีประโยชน์กับร่างกายของเราอย่างไรกันบ้าง ไฟเบอร์ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับทางเดินอาหารของมนุษย์กันก่อนนะคะ ระบบทางเดินอาหารของมนุษย์เราเนี่ยเป็นตัวกำหนดตัวภูมิต้านทานในร่างกายของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ แล้วระบบทางเดินอาหารให้ดูจากรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ทางเดินอาหารก็เริ่มจากปากใช่ไหมคะ หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่ ทางเดินอาหารของเราจากปากลงไปจนถึงลำไส้ใหญ่นะคะ ไส้ตรง ทวารหนัก เราสูงเท่าไหร่คูณหกเข้าไป มันจะยาวประมาณนั้น เก้าถึงสิบ เมตรนะคะ โดยเฉลี่ยนี้เป็นระบบทางเดินอาหารของเราค่ะ แต่มีถัดไป แต่มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่มีบทบาทสำคัญกับคนยุคปัจจุบัน สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร สิ่งมีชีวิต นี้เขาเรียกว่าโปรไบโอติกนะคะ ธรรมชาติออกแบบมาว่า ถัดไปค่ะ ทันทีที่มนุษย์มีชีวิตขึ้นมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะคะ ธรรมชาติจะให้จะจำธรรมชาติเนี่ยจะให้หมอตำรวจทหารมาแล้ว เรียกรวมๆกันว่าโปรไบโอติกนะคะ แล้วโปรไบโอติกมันสำคัญขนาดไหนกับเราละกับเราบ้าง ถัดไป เรามีเซลล์ หกสิบ ล้านล้านเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วเซลล์โปรไบโอติกเราจะมีอยู่ในร่างกาย หกร้อย ล้านล้านตัว เซลล์ของเรามันต้องรอดปลอดภัยใช่ไหมคะ เพราะมันถูกดูแลด้วยหมอตำรวจทหารสิบตัว เราต้องไม่เจ็บป่วยแต่ปกติ มันต้องแข็งแรง มันต้องมีประมาณมากเพียงพอ หกร้อย ล้านตัวค่ะ แต่ปัญหาของโปรไบโอติกคือแบบนี้นะคะ อาหารที่เราชอบ กับอาหารที่ไปโบที่กับอาหารที่โปรไบโอติกชอบมันต่างกันสิ้นเชิงค่ะ โปรไบโอติกเกลียดน้ำตาลสุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานหวาน ทานก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลเยอะๆ หรือพวกขนมหวานต่างๆนะคะ โปรไบโอติก โปรไบโอติกจะน้อยลงค่ะ แล้วตัวโปรไบโปรไบโอติก เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง อาหารที่โปรไบโอติกชอบนะคะ ตรงกันข้ามกับเราค่ะ ถัดไปเลยค่ะ เซลล์เราชอบคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน แร่ธาตุ และวิตามินนะคะ เซลล์เราชอบน้ำตาล โมเลกุลเดี่ยว กรดอะมิโน กรดไขมัน แร่ธาตุ เซลล์เราชอบอาหารห้าหมู่นี้ใช่ไหมคะ แต่โปรไบโอติกนี้ไม่ได้ชอบห้าหมู่ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตในร่างกายที่มีนิสัยน่ารักมากๆ เขาไม่ใช้อาหารเดียวกับเซลล์ของเราค่ะ แต่ใช้อาหารที่เซลล์ของเราย่อยไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ผลักทิ้ง ที่โบราณเขาเรียกว่ากากอาหาร แต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อ เพื่อไม่ให้คนติดคนคิดว่าเป็นของเสียค่ะ เขาเลยเรียกว่าใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์นั่นเอง ถัดไป พรีไบโอติกก็คือใยอาหาร ใยอาหารนี้แบ่งเป็นสองชนิดนะคะ หนึ่งคือใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำ สองใยอาหารที่ละลายน้ำ ใยอาหารชนิดละลายน้ำ คุณสมบัติ เมื่อละลายน้ำมีลักษณะคล้ายๆเจลนะคะ ลดการดูดซึมน้ำตาลกลูโคส ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล ลดการดูดกลับของน้ำดี มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูนะคะ ประโยชน์ แล้วทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเรามารู้จักกับพระเอกของเรานะคะ นิวซีไลท์ ไฟเบอร์พาวเดอร์ มีส่วนประกอบของเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำหลักๆสามชนิด หนึ่ง resistant maltodextrin จะถูกย่อยบริเวณปลายลำไส้ ทำให้เกิดกรดไขมันสั้น ไขมันสั้น ทำให้ค่าความเป็นกรดด่าง ปลายลำไส้ลดลง และช่วยยับยั้งการดูดซึม สอง อินซูลินจะช่วย อินซูลินจะย่อยโดยแบคทีเรียลำไส้ใหญ่ ทำให้แลคโตสแบคทีเรีย ที่ แบคทีเรียที่ต่อโรคได้ สาม กัวกัมลด ช่วยลดปริมาณน้ำตาลและไขมันในเลือดและหลอดเลือด ช่วยเพิ่มความชื้นในมวลอุจจาระขับถ่ายคล่องนั่นเองค่ะ
แกอ่านให้ฟัง
และนิวซีไลท์ไฟเบอร์พาวเดอร์เป็นสูตรเฉพาะของนิวซีไลท์ ให้ใยอาหารเพิ่มกากใยในระบบทางเดินประกอบ ในทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ประกอบด้วยอาหารใยอาหารที่ละลายน้ำสี่กรัม และ ประกอบด้วย สำคัญของเขาและส่วนประกอบสำคัญของเขานะคะ ซีริเทน มอนโก เอ็ก มอนโกเดกกรีน หนึ่งพันห้าร้อย กรัม สารสกัดซีโครีรูท หนึ่งพันห้าร้อย กรัม คาลิเซียลี ไฮโนไลท์ กัวกัม หนึ่งพันห้าร้อย กรัม และผลิตภัณฑ์ของเขาไม่เจือสี ไม่มีไม่เจือสีสังเคราะห์ ไม่ใช้วัตถุกันเสียค่ะ พรีไบโอติกเป็นอาหารของโปรไบโอติก ถ้าเราอยากได้สุขภาพสุขภาพสมบูรณ์ เราควรเสริมด้วยโปรไบโปร ไบ <laughs> เราควรเสริมด้วย fiber powder กันด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ แล้วก็กุญแจสำคัญรหัสลับในการลดน้ำหนักนะคะ ที่มีสุขภาพดี นั่นก็คือการมีสุขภาพลำไส้ที่สมบูรณ์ รู้หรือไม่ว่า ผลการรักษาโดยนักวิทยาศาสตร์นิวซีไลท์พบว่าคนอ้วนที่มีน้ำหนักตัวเท่ากัน และมีการปรับพฤติกรรมเหมือนกัน แต่ลดน้ำหนักได้แตกต่างกัน เหตุผลก็คือมีสุขภาพลำไส้ที่ต่างกัน เนื่องจากการมีสุขภาพลำไส้ที่สมดุล จะช่วยให้การลดน้ำหนักได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น และยั่งยืนขึ้น ถัดไปค่ะเอ็ม และสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากลำไส้นะคะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์นะคะของเอ็มค่ะ ของโค้ชเอ็มนี่เองค่ะ เอ็มก็ได้เข้าโปรแกรมสองเดือนแล้วก็ดีท็อกนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์ลำไส้แบบนี้เลยค่ะ เป็นสีชมพูเลยนะคะ ถัดไปค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ จบแค่นี้ค่ะ